ท่านที่มาถึงแล้วกำลังรอรับเครื่องอุปโภคบริโภค ขอความร่วมมือเว้นระยะห่างนะคะ ตอนนี้โควิดก็ยังคงมีอยู่ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองนะคะ จากโรคโควิด สิบเก้า เว้นระยะห่าง สแกนอุณหภูมิ และล้างมือด้วยเจลล้างมือแอลกอฮอล์ค่ะ ที่ท่านที่มาถึงแล้วอยู่ภายในเต็นท์นะคะ ขอความร่วมมือยืนเว้นระยะห่างนะคะ และท่านที่รออยู่บริเวณหน้าเต็นท์นะคะ ขอความร่วมมือเว้นระยะห่าง ท่านสามารถรอในบริเวณบริเวณจุดที่มี ร่มไม้นะคะ หรือเข้ามารอในบริเวณเต็นท์ประชาสัมพันธ์ได้ค่ะ แต่ต้องขอความร่วมมือเว้นระยะห่างนะคะ เต็นท์หมู่ที่หนึ่งนะคะ ขอความร่วมมือเว้นระยะห่างค่ะ หมู่สองเต็นท์กลางค่ะ วัดอุณหภูมิก่อนนะคะ ล้างมือด้วยเจลล้างมือแอลกอฮอล์แล้วก็เข้าไปรอลงทะเบียนได้เลยค่ะมาถึงนะคะ อย่าลืมคูปองและบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ หมู่ที่หนึ่งเต็นท์ที่หนึ่งแต่ว่าให้รอก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ภายในเต็นท์มีความค่อนข้างแออัดค่ะ
ประชาชนเองนะคะก็อย่ายืนใกล้ชิดกับผู้อื่นจนเกินไปดูระยะห่าง หนึ่งช่วงแขนนะคะ ค่ะตอนนี้เริ่มแจกในส่วนของเครื่องอุปโภคบริโภคกันแล้วท่านใดยกไม่ไหวท่านใดที่ยกไม่ไหวให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะท่านใดที่ยกไม่ไหวให้แจ้งเจ้าหน้าที่ อ่ะเดี๋ยวเราตอนนี้เริ่มปล่อยทยอยเข้าแล้วนะคะเริ่มปล่อยทยอยเข้าแล้วท่านใดที่นั่งรออยู่ตรงศาลานะคะ เดี๋ยวเริ่มทยอยกันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ท่านใดที่ยกของไม่ไหวแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะคะเรามีเจ้าหน้าที่พี่ๆนะคะที่คอยอำนวยความสะดวกให้นะคะ ในส่วนของการแจกเครื่องอุปโภคบริโภคในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกส่วนงานเลยไม่เพียงแต่เทศบาลเมืองไทรม้าของเราเท่านั้นนะคะแต่ก็ยังมีในส่วนของท่านคณะกรรมการชุมชนค่ะที่ช่วยแจกแบบคำขอนะคะแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันกับทางเทศบาลเมืองไทรม้าท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองไทรม้าทุกๆท่านด้วยนะคะที่ช่วยกันค่ะท่านใดที่มีเพื่อนบ้านยังไม่ได้ยื่นคำขอสามารถติดต่อยื่นคำขอได้ที่เทศบาลเมืองไทรม้าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนค่ะเราจะมีในส่วนของรอบตกหล่นนะคะ ท่านที่เพิ่งมาถึงก็ช่วยกันรักษาระยะห่างนิดนึงนะคะ หมู่อะไรเอ่ยหมู่สี่เหรอคะ ท่านใดหมู่สี่ไหมหมู่สี่เลื่อนมาด้านหน้าเลยหมู่สี่ขออนุญาตให้หมู่สี่ก่อน นะคะหมู่อื่นตอนนี้อาจจะแน่นไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอหมู่สี่ก่อนนะ ท่านใดที่เป็นหมู่สี่ที่เพิ่งมาเดี๋ยวเข้าได้เลยนะคะ ไปคัดกรองก่อนได้เลยนะจ๊ะ ขอหมู่สี่ก่อนนะคะหมู่อื่นอาจจะแน่นนิดนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะรอสักครู่หนึ่งได้ของเหมือนกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็รบกวนฝากบอกเพื่อนบ้านคนที่ยังไม่ได้รับของนะคะ เอ่อเราสามารถยื่นคำขอได้ที่เทศบาลเมืองไทรม้าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่กองสวัสดิการสังคมชั้นสองสำนักงานเทศบาลเมืองไทรม้าค่ะ ยื่นคำขอรอประกาศจากเทศบาลนะคะจะได้รับแจกในเครื่องอุปโภคบริโภคในรอบตกหล่นนะคะ